สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตอนนี้นะคะ พวกเราก็รอนินิวซื้อแมสนะคะ
ดูดิทุกคนเป็นนี้เป็นนี้ หิวอะไรขนาดนั้น ตอนนี้นะคะ เรากำลังกินข้าวเที่ยงกันอยู่นะคะทุกคน
ตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังจะไป กำลังจะไปมุมลับนะคะ
กำลังทำค่ะ
การบ้านนะคะ
นะคะ
อายุสิบห้าได้มาเป็นสาวรำวง มาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม
ชื่ออะไรคะ ถ่ายถ่าย
Channel YouTube
ชื่อเนย ชื่อมิชื่ออะไรคะ ชื่ออมสินค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
Hello. Now
We learn to English uh English program.
Oh yeah. Sure C V.
You get a similar dialogue to what you have in your book. It won't be exactly the same, but be close enough.
สวัสดีค่ะ เราสอบเคมีค่ะ ไปแล้ว
ใจดิ คาริมนะคะอิน
แต่ว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยม ต่อมา พีระมิดฐานสามเหลี่ยมมันคือการที่อะตอมกลาง
ตอนนี้เรากำลังจะไปสอบคณิตนะคะคณิตเรา อันยอง อันยอง อันนี้คือบรรยากาศของห้องเราในการสอบนะคะ
เอายัง เอายัง เอายัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเป็นวันที่สี่ของสัปดาห์แล้ว
ใช่ค่ะ
เรามาเปิดในมุมเดิมแต่ว่าเรามีกิจกรรมทำใหม่นะคะในตอนเช้า
ใช่เดี๋ยวเราจะไปรดน้ำเห็ดกันนะคะทุกคน
ค่ะ
เพื่อนเรานะคะเดี๋ยวจะมาเล่าอาการเพื่อนให้ฟังนะคะ
คือเพื่อนเนี่ยก็แบบล้างตาไม่สะอาดใช่ไหมทุกคน แล้วก็เลยเป็นเม็ดที่ใต้ตาใช่ไหมแล้วก็เลยเป็นไอ้มดแดงเลยนะคะ เออนั่นแหละสองข้างหมดเลยอะ
เดี๋ยวเราก็จะไปรดน้ำเห็ดกันนะคะ
มีเห็ดนางฟ้าค่ะ โลละแปดสิบครึ่งโลสี่สิบบาทค่ะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ โอ้ว้าว เห็ดตึมเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมาเปิดน้ำเห็ดกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ว้าวกระเด็นแล้วนะคะทุกคน
วันนี้นะคะเราเจอคนดังนะคะ เป็นน้องก็อดซิลล่านะคะ แต่ว่าเขาไม่ยอมเปิดเผยตัวค่ะ
ช่วงปิดเทอมมันชอบย้อมสีผมอ่ะ ผมสั้นๆไหมอาจารย์
สั้นมาไปตัด ตอนนี้รอสามนาทีในการรดน้ำเห็ดนะคะ รอรอค่ะ
ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะมาเต้นรอนะคะ
ไอ้โยกไว้โยกไว้โยกไว้ สายไว้สายไว้ อยากใจตรงไหนสายตรงนั้น เฮ้ ฮ่า จากการนาแล้วก็เวลาเย็นเย็นเป่าคลุยแล้วพาจะคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นตามคันนา
ครบสามนาทีแล้วนะคะ ไปปิดน้ำเห็ดกัน โอ้ยน้ำกระเด็น แย่เรียบร้อย น้ำโหละองละอองเต็มไปหมดเลย
ก็จะเดินกลับกันไปที่แถวแล้วนะคะทุกคน
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะรู้สึก
น้องคะขอสัมภาษณ์
ยังไงกับการเล่นดนตรี
โอเคค่ะแค่เรียกค่ะบ๊ายบาย
ติดตาม channel พี่ด้วยนะ NiTiEiEi
อาการเป็นไง
การเป็นขัดตา
ไปกันนะ
อาจารย์ขอบคุณค่ะ
Running through these checks like the ones on my shoe, so don't get geeked up. I get beat up. Tell that how I'm moving it. Running through these checks like the ones on my shoe, so don't get geeked up. I get beat up. Tell that how I'm moving it, cause at least
วันนี้ก็ขอลาไปกับ vlog วันที่สี่นะคะ ก่อนวันสุดท้ายค่ะ บ๊ายบาย อิงบ๊ายบายก่อน วันนี้นะคะเป็น vlog วันสุดท้ายของเราก่อนปิดเทอมแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาทำการซ้อมพูดนะคะ วันนี้เพราะว่าวันนี้เรามี
เรามี
present นะคะ
ค่ะ
นั่นแหละ
เราไปดูเราซ้อมพูดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ต่อการเป็นโรคมะเร็งปอดนะคะ คือโรคที่คืออาชีพที่ทำงานเกี่ยวกับเหมืองแร่โลหะค่ะ
แรกนะคะก็คือจะเป็นการตัดเอ่อเป็นการผ่าตัดใส่ประสาทหูเทียมเข้าไปค่ะ
ตอนนี้นะคะ แล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็กำลังขึ้นห้องไปนั่งชิวๆนะคะ เพราะว่าวันนี้เราไม่เรียนแล้วค่ะ
คำคมก่อนค่ะ กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่นะคะ
แล้วก็ดาบซามูไรเป็นเหล็กไม้เสียบผล ถ้าคนเราจะกินคงต้องทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเออไปค่ะไปกินกัน
พริกป่นพริกน้ำน้ำส้มพริกน้ำส้มอะไรอ่ะพริกพริกโผพริกพริกพริกขี้หนูนี่พริกพริกชี้ฟ้าไม่พริกอะไรพริก
มีคำว่าน้ำแล้วไง มีน้ำ
พริกน้ำพริก
น้ำพริก
น้ำพริกพริกน้ำ
เฮ้ยพ่อเล่นเหรอวะตุ๊กตาหน้ารถ
ตอนนี้นะคะแล้วก็เป็นคาบที่ไม่ได้ว่านะคะ แต่ก็จะช่วยเพื่อนสอนการบ้านนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนดีค่ะ นี่นะคะ
ชื่ออะไรคะ
แบ
ชื่อแบรนด์
ชื่อแบรนด์นะคะ
พอได้ยัง สอน
เอ็น เอ อ่ะก็ดูว่ามันเท่าไหร่ในในไหน
ก็บวกบวกเข้าไปอ่ะ
เออก็เอาวันนี้มาเขียนเนี่ยเออ เป็นไปดิถ้าใจมันรักก็เป็นไปเลย
เออ
แบนไปคลิปดิ
แบนไปคลิปไม่ได้
ปิด